อ่ะสบายดีเนาะ <coughs> สำหรับคลิปนี้ตูบังจะมาแนะนำวิธีการเปิด เปิดอันเมนู Home นี่เนาะปุ่มปุ่ม Home อันของ iPhone เนาะตัวนี้จะเป็น iPhone หก หก พาร์ทแล้วก็เจ็ดพาร์ทเนาะซึ่งเวอร์ชันสิบสาม ลงมาเนาะสิบสาม สิบสี่ ลงมานี่จะเป็นวิธีการเข้าจะคือกันเนาะวิธีการเข้าไปเปิดจะเข้าที่การตั้งค่านี่เนาะหนึ่งเข้าที่การตั้งค่านี่เนาะแล้วก็เลื่อนขึ้นมาเนาะซอกเปิดขึ้นมาแบบนี้เนาะเบิ่ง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 ตูบังจะเอาทิมหมดก่อนเนาะเข้าที่การตั้งค่านี่เนาะแล้วก็เลื่อนมาหาที่ทั่วไปเนาะทั่วไปแล้วก็เลื่อนขึ้นไปเนาะการการช่วยการเข้าถึงนี่เนาะการช่วยการเข้าถึงนี่แล้วก็เลื่อนขึ้นไปเนาะเลื่อนขึ้นไปจะเห็น <coughs> จะเห็นคำว่า AssistiveTouch นี่เนาะตัวนี้เนาะเห็นมั้ยเนาะตัวนี้เนาะเบิ่งจะโฟกัสบ่ได้เนาะขอโทษหลายเนาะโฟกัสบ่ได้เนาะตัวนี้เนาะตัวนี้เนาะเห็นบ่เข้าไปนี่แล้วก็มาเปิดนี่เนาะเปิดนี่ปุ่มโฮมนี่จะออกมาเนาะปุ่มโฮมนี่จะออกมาแบบนี้นะเห็นบ่แล้วก็บัดนี้มาเบิ่ง iPhone หก พาร์ทเนาะก็เข้าไปคือกันเนาะเข้าไปคือกันเนาะเข้าไปที่การตั้งค่าแล้วก็กลับคืนก่อนเนาะกลับคืนก่อนเอาคืนก่อนเนาะเข้าไปที่การตั้งค่าเนาะแล้วก็มาที่ทั่วไปเนาะแล้วก็การช่วยการเข้าถึงนี่เนาะแล้วก็เลื่อนขึ้นมาเนาะจะเห็นจะเห็นคำว่านี่คือกันเนาะ exit นี่นะแล้วก็มาที่เปิดเนาะมันจะมีแบบนี้นะเห็นปะแบบนี้นะแล้วบัดนี้มาเบิ่ง iPhone เจ็ด พาร์ทนี่เนาะตัวนี้เปิดง่ายเนาะกดปุ่มนี้สามบาทเรียนกันดับเบิลคลิกสามเนาะคูณสามว่าซั่นเนาะหนึ่งบ่แม่นบ่แม่นหนึ่ง สอง สามเนาะจะออกมาแบบนี้เลยเนาะนี่ปิดนะหนึ่ง สอง สามปิดนะเปิดหนึ่ง สอง สามแบบนี้เนาะง่ายๆเนาะอ่าถือว่าปุ่มปุ่มโฮมวิธีเปิดปุ่มโฮมจะเป็นแบบนี้เนาะ แบบนี้เนาะ อ่าถ้าว่าผู้ใดที่ว่าถึกใจ ช่องของตู้หวังไร้สาระคดีก็สามารถกดไลค์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะ ขอขอบใจ